กระแตอาร์สยามจัดให้อีกชุด นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นสวย งานนี้มาเป็นคลิปเต็มๆตา ไม่เคยแผ่วเรื่องความแซ่บเลยจริงๆ สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสายแดน กระแตนิภาพรบุญเลี้ยง หรือกระแตอาร์สยาม เพราะหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มักจะเสิร์ฟความเซ็กซี่มาให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมแอทกระแตอาร์สยามแปดได้กดไลค์กันอยู่เป็นประจำ ล่าสุดกระแตอาร์สยามก็ทำอินสตาแกรมลุกเป็นไฟอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวได้แพ็คกระเป๋าหยิบชุดว่ายน้ำสุดแซ่บไปใส่อวดหุ่นสวยที่ทะเลเสม็ดโดยหนึ่งในชุดที่ฮือฮาคงหนีไม่พ้น ชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีดำ ที่เผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอว ที่ถูกดูแลมาเป็นอย่างดี ที่สำคัญยังลงเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งงานนี้ต่างเรียกยอดไลค์ได้อย่างถล่มทลาย เพราะนอกจากความเซ็กซี่ที่กระแตอาร์สยามจะเผยให้เห็นแล้วนั้น สาวๆหลายคนก็ต่างเข้ามาขอเคล็ดลับในการดูแลหุ่น ให้สวยเป๊ะจนน่าอิจฉาแบบนี้กันเป็นแถว ขอขอบคุณภาพกระแตอาร์สยามแปด แหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ